สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและยังไม่เข้ามาติดตามรับชมครับ นี่ อยู่กับทีมงานป๋าเด่นบุรีรัมย์ครับ ไม่ คุณปู่นายาว หน้างานลอกนานะ ไปจัดอุปาทิ้งถอยก่อน <laughs> ปาทิ้งปาทิ้ง เดี๋ยวซูโม่ยางก้าวครับ นั่นไงไปเทไหนครับ เทที่ไหน
บ้านทรงไทยอ่ะ
หน้าค่ายนะเอ้ยนั่นน่ะ
ตรงบ้านทรงไทยนะตรงเข้าขายจิ้มนั่นน่ะ เข้าไปตรงนั้นเลย
เขาขายติมอ๋อ หน้าธดาหนูนะ
หน้าธดา
โอ้ไกลเหมือนกันนะ แล้วป้าเด่นอยู่ไหนครับ ป้าเด่นดันดินอยู่หลังศาลพินิจ
อยู่ หลังฐานพินิจ
โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ทีมงานเก่าแก่โบราณนะ
อะไร
จาระบี ไปจับแล้วนั่น <laughs>
ขี้ควาย
จาระบี
มันขี้ควายเลย
หน้าดินนี่สวยจัดครับ ไปละคุณปูเข้าเทียบชานชาลา โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวหน้าเป็ดนะ คุณปูหน้ายาวครับ มาชมใกล้ๆนะ ดูหน้าดินครับ สวยจริงๆอ่ะ วันนี้น่าจะอยู่กับทีมงานเราทั้งวันครับวันนี้นะ วิ่งก็ค่อนข้างไกลนะวันนี้นะงานล่องเลยนะวันนี้นะ นี่ เดี๋ยวนั่งไปเล่นกับคุณปู่นายาวครับ เดี๋ยวไปจอดตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูหน้างานเทกันครับ เป็นงานล่องนะโซนเมืองบุรีรัมย์เราครับ ว้าวว้าว ไปด้วยครับไปด้วย เดี๋ยวนั่งคุณปู่ครับ โอ้ สมบัติเยอะนะ คุณปู่
มีแต่ไรโด
<laughs> เอาไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานเท ของใครของ สารวัตรจังหวัดบ่ ผู้การจังหวัด
ใช่
ใช่ไหม
ไอ้นี่เขายกอันนี้ใหม่นะ
อ๋อ
เขาจะทำเป็นอะไรนะรีสอร์ทอะไร
รีสอร์ท
ข้างหลังไอ้ทรงไทยนั่น
ครับ นั่นแหละบ้านผู้การจังหวัดไม่ใช่เหรอ การจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะ
ข้างหลังนั่นน่ะ
ออกไปนี่บ่
นี่วิ่งยาก
ยากเนาะ
ทางขี้เละ
หลุม ก็พอๆกันเหมือนเดิมเลยออกไปนี่
อันนี้วิ่งง่ายกว่า
เรื่องนี้เจ้า ดูสภาพทางออกนะ วิ่งง่ายอยู่ต้นไม้นี่พอออกนะ
ที่กะอ๋อ หัก
เจ๊กะ
เราหักออกแล้วแต่ก่อนมันกิ่งมันต่ำอ่ะ ย้ายรถเกี่ยวก็ย้ายไม่ได้
ควงหูควงตาเนาะ อาจารย์สมโพธิ ในนาอาจารย์สมโพธิอยู่ข้างในนู่น
นู่นก่อน
<laughs> นั่นแน่นอน
ด่านของผม
จ่าสมโพธิ
ผมแม่งไล่กูอีกให้กูอยู่อีก
<laughs>
แต่ใครไล่เอง พวกชมทานนะ ให้กูอยู่
นี่ผ่านหมู่บ้านนะ
โอ้เจโฟม
<laughs> คือจะไม่ขับรถขับอะไรเขาหรอกเนาะ <laughs> ปาเด่น
ต้องอบรม
ได้ตรงนี้ต้องอบรมใหม่
ต้องอบรมใหม่ ขับไม่ปราณีรถจะตายแล้ว
เอา เดี๋ยวไปดูครับ ทางเข้าในเมืองนะยังไม่ถึงค่ายครับโซนเมืองบุรีรัมย์รู้นะ นี่ครับ อ๋อบรรลือนี่งานบุญแล้วเนี่ย
นะ พี่ไม่เอาหินเอาทรายมาช่วย อาจารย์เนาะ
ใคร
ลูกพี่นะ
พี่ไหน
ลูกพี่เด่นนะแกต้องใครไปเอามาช่วยเนี่ยเนาะ
มาครับมา อ๋อ ถึงแยกสวนนกนะ ที่เขาเลือก นี่เขาเรียกกันว่าแยกสวนนกครับ ไปได้ ชอปเปอร์จากไหนมา มันเท่มาก กินน้ำมันพันหกล้อแหละ
อาจารย์โก้
<laughs> อาจารย์กู้สู้ไม่ถอย
อาจารย์โก้
<laughs> มาใส่เลี้ยวโอ้อันตรายขนาดมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้อันตรายอยู่นะแยกสวนนกครับ ไปเลยครับไปเลย ไปเลย ไม่ สับสองครับ โอ้คิดถึงนำโชค
รถไฟทำอะไร
คิดถึงนำโชคเนาะ ขึ้นตรงนี้ได้นี่หอนปู้ ยาวๆหอนกันยาวๆไหน
รถพ่วงเปิดไฟทำอะไร เมื่อกี้
ไม่รู้แล้วขอมาก่อนแล้ว
มีท่านอยู่บ่
ขอมาก่อนบ่ ขอเซง ไม่ต้องขอหรอกเซงได้เซงไปเลย เอ้ยมิตซู
เสือไวเสือวักกลับแล้ว ขึ้นรถน้ำพวกท่านเหยียบเลยผมไม่เหยียบหรอก
<laughs>
ไปเรื่อยๆ
ถึงหน้า เราชิดซ้ายไปนะไม่ อ๋อไอ้ตังนี่ว่ะ ไม่ขึ้นตังนี่ว่ะพาเมียไปไหนหนู ไม่ได้ขับแม็คโครแล้ววะหนู หมดงานแล้วเนาะแม็คโคร
เสร็จแล้วนี่
ครับ โอเคครับ
วัด นิด
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ